นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่สี่มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอังคารแรมสิบสามค่ำเดือนหกปีมะโรง วันนี้เป็นวันธงชัยเหมาะแก่การมงคลนะครับ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรส สีโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุก สีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตก ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคำพลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอระฆังและงองู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่า ทอถุงทอทหารทอธงและนอนหนูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภา และหมอม้าเลขมงคลวันนี้เลขแปดเลขหนึ่งและเลขห้า Mindset วันนี้ เสียงธรรมกล่าวไว้ว่า อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เรากำหนดได้และกำหนดเองอยากทำอะไร ก็ให้ทำไป ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ